ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำคลิปพูดคุยนะฮะเป็น อี พี ที่ห้านะครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการขายปลากัดนะครับ ก็สอนเพาะปลากัดไปแล้วนะครับสอนดูแลปลากัดไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะมา แนะนำวิธีการขายบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะกดติดตามให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ สำหรับการขายปลากัดนะฮะ หลายๆท่านที่เริ่มการเพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเพาะด้วยใจรักก็ดีนะครับหรืออยากจะเพาะด้วยมีรายได้เสริมนะฮะ วัตถุประสงค์ต่างๆนะฮะแล้วทีนี้เมื่อท่านมีปลากัดเยอะขึ้นท่านอยากจำหน่ายนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะแนวนะครับเรียกว่าแนะแนวแนะแนวนะฮะวิธีการขายซึ่งเอาจากประสบการณ์ของผมเองที่ผมผ่านมานะครับว่าวิธีการขายผมเส้นทางการขายผมทำยังไงบ้างนะครับ คือลำดับแรกนะฮะ การขายใดๆก็แล้วแต่นะครับการตลาดโดยทั่วๆไปนะฮะก็คือนะครับเราจะต้องมี Product หรือสินค้านะครับเราต้องมีสินค้าก่อนนะฮะสินค้าที่พร้อมจำหน่ายเป็นอันดับแรกๆนะฮะโดยนะฮะสำหรับการขายปลากัดให้เพื่อนๆนะฮะคัดเลือกปลากัดที่ลักษณะดีสวยงามนะฮะสีสันสดใสนะครับ อาจจะเป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะซึ่งคนที่ขายครั้งแรกๆจะไม่รู้นะฮะว่าปลากัดแบบไหนขายได้ดีขายได้ราคานะครับเราก็อาจจะต้องไปไปดูตามร้านค้าก่อนนะฮะว่าปลากัดลักษณะแบบนี้เขาขายเท่าไหร่นะครับซึ่งราคา ไม่ตายตัวนะครับราคาไม่ตายตัวการที่เราจะขายหลังจาก product เรามีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่สองนะฮะเราจะต้องมี การนำเสนอนะครับหรือการโปรโมท อันนี้ผมให้คำจำกัดความว่าเราจะต้อง ทำยังไงก็ได้นะครับให้คนอื่นเขารู้ว่าเรามีปลากัดขายนะครับตรงนี้ก็มีวิธีหรือเทคนิคง่ายๆที่ผมเคยทำนั่นก็คือนะฮะ แรกๆผมจะใช้วิธีการแจกเพื่อนก่อนนะครับแจกเพื่อนคนนั้นคนนี้นะครับเพื่อนๆที่มีความสนใจในปลากัดนะฮะแรกๆผมก็จะแจกคนละตัวอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เขารู้ ว่าเราเนี่ยมีปลากัดขายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับข้อดีตรงนี้ก็หมายความว่าเมื่อเราแจกเข้าไปหนึ่งเวลามีใครถามถึงปลากัดจากเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนั้นจะแนะนำเราได้นะครับว่าเรามีปลากัดขายนะครับหรือถ้าหากเพื่อนคนนั้นมีความสนใจในปลากัดแล้วอยากจะเพาะพันธุ์แบบเราบ้างต่อไปเขาก็จะมาซื้อเรานะฮะเราก็จะขายได้นะครับ นะฮะหลังจากที่เราโปรโมทนะฮะแล้วก็มีการโปรโมทลง Facebook นะครับ ซึ่งตรงนี้น้องๆมือใหม่นะฮะผมอยากจะบอกว่า Facebook ปัจจุบันปิดกั้นการขายสิ่งมีชีวิตบน Facebook นะครับข้อควรระวังคือนะครับห้ามโพสต์คำว่าขายจำหน่ายหรือส่อไปในทางที่เรา ไปทางขายนะครับให้ใช้วิธีนี้นะครับซึ่งผมเคยใช้มาก่อนนั่นคือโพสต์โชว์เฉยๆนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆสักสิบห้าวินาทีอะไรอย่างนั้นหรือไม่ก็เป็นภาพเฉยๆนะครับเป็นรูปถ่ายเฉยๆ ประมาณนี้นะครับประมาณว่า มีลงรูปปลากัดเฉยๆโดยเราไม่ต้องมีคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นลงรูปลงคลิปธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นแบบสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่รูปปลากัดลงไปอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับปกติก็ใช้วิธีการนี้อยู่นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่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 นิยมแล้วก็เป็นการตลาดที่ น้องๆมือใหม่ควรทำนั่นก็คือการเข้าไปในกลุ่มกลุ่ม Facebook ต่างๆนะฮะเราลองเข้าไปไปขอขอขอเข้ากลุ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประมูลปลากัดหรือกลุ่มซื้อขายปลากัดอะไรต่างๆนะฮะเราก็เข้าไปเลือกดูนะฮะว่ากลุ่มไหนมีจำนวนคนที่เยอะ หรือว่ากลุ่มไหนมีการอ่ามีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะฮะเราก็เข้าไปขอกลุ่มอยู่ในกลุ่มนะฮะโดยโดยนะฮะโดยเราก็ไปขายในกลุ่มนั้นๆนะครับวิธีการขายแต่ละกลุ่มก็จะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะมีกฎกติกาและก็ระเบียบให้น้องๆมือใหม่ไปอ่านในกฎตรงนั้นก่อนนะฮะก่อนที่จะทำการขายหลังจากอ่านกฎเรียบร้อยก็ค่อยทำการขายนะครับ การขายในกลุ่มนะฮะ ให้คุณประโยชน์สอง สองด้านนะครับด้านแรกคือเหมือนการโปรโมตตัวเองเหมือนการแนะนำตัวเองว่าเรามีปลากัดขายเพื่อให้คนที่สนใจเนี่ย ได้เข้ามาสอบถามหรือเข้ามาซื้อขายกับเราได้นะครับแล้วก็หลักๆคืออาจจะมีการประมูลซื้อขายเกิดขึ้นนะครับทั้งทั้งในกลุ่มบางกลุ่มปัจจุบันนี้มีการซื้อขายกับต่างประเทศด้วยนะฮะตรงนี้ก็มีทั้งไทยและต่างประเทศนะครับในการซื้อขาย สำหรับออนไลน์ก็รวมๆประมาณนี้นะครับในช่องทางการตลาดการขาย แล้วก็การขายโดยทั่วไปก็อาจจะมีถึงไปขายเองตามตลาดนัดนะครับซึ่งปกติก็ ก็มีกลุ่มกลุ่มขายแบบนี้เยอะขึ้นนะครับเท่าที่ ผมได้สัมผัสแล้วผมได้เคยไปเจอนะครับตามตลาดนัดต่างๆเราก็อาจจะนำไปขายวิธีการขายตามตลาดนัดนะครับก็ก็ใช้วิธีการแพ็คใส่ถุงไปเลยครับถุงใสถุงเหนียวของเราถุงใส่ปลานะครับเราก็แพ็คแพ็คไปเลยนะครับแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเหมือนมัดมัดเสร็จแล้วก็เอาไปโชว์ วาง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 โชว์อย่างนี้ได้นะครับมันก็ง่ายง่ายในการจำหน่ายนะครับขนย้ายสะดวกนะฮะบางทีมอไซค์ก็ไปขายได้แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับก็เท่าที่ฟาร์มใหญ่ๆมีกันเยอะมากขึ้นนะฮะการขายส่งตามร้านขายปลาก็ก็ถือว่าเราแข่งขันกับทางฟาร์มใหญ่ๆไม่ได้นะครับ แต่บางพื้นที่ก็ยังมีอยู่นะครับ คืออย่างนี้ฮะคือ เอ่อ ให้ ให้เราลองไปติดต่อดูนะครับว่าร้านจำหน่ายปลานั้นๆนะครับเขา ต้องการปลากัด ไปจำหน่ายหรือเปล่านะฮะเราก็ลองไปติดต่อตรงนั้นช่องทางนี้ได้อยู่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำงานทำเป็นงานอดิเรกหรือเป็นรายได้เสริมนะฮะก็ลองใช้ช่องทางนี้อยู่นะครับใช้ช่องทางแบบนี้ หลังจากที่เราขายนะฮะเราไม่ต้องกลัวว่าปลาจะตายก็ลองขายดูนะครับคือปกติการจำหน่ายปลานะครับในทาง Facebook หรือทางออนไลน์นะครับเราต้องมีการรับประกันเกิดขึ้นตรงนี้ก็ให้ให้คำนึงถึงความซื่อสัตย์ในการถ่ายรูปเป็นระดับแรกเพราะว่าเวลาลูกค้าได้ปลาไปนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหากันภายหลังในเรื่องของสีสันและลักษณะตัวปลานะครับสองการแพ็คการบรรจุนะฮะก็ทำแพ็คบรรจุให้ดีนะฮะเพื่อป้องกันการการตายของปลานั้นๆนะครับสามสมมติว่าเราส่งปลาแล้วปลาตายนะฮะควรมีการประกันเกิดขึ้นนะครับหลักการประกันสากลที่ใช้ปัจจุบันนั่นก็คือนะฮะรับประกันปลาตายทุกกรณีแต่ปลาต้องอยู่ในถุงเดิมเท่านั้นนะครับคือไม่มีการแกะถุงนะฮะถ้ามีการแกะถุงการรับประกันเป็นโมฆะทันทีนะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขายการตลาดทั่วๆไปอยากให้มือใหม่ทุกคนมีรายได้นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับพยายามทำพยายามหาช่องทางนะครับผมเห็นน้องๆหลายคนไลฟ์สดแล้วขายไม่ได้นะครับก็เกิดการท้อแท้ ต่างๆนะครับซึ่ง ผมก็เคยผ่านตรงนั้นมานะครับกับการขายไม่ได้แต่ทีนี้ถ้าวันหนึ่งเรายอมแพ้นะครับการตลาดเราไม่ดีพอเราจะขายไม่ได้ทันทีครับให้เน้นย้ำถึงการตลาดครับไม่ว่าคุณจะทำเป็นรายได้เสริมหรือหรือต้องการความสนุกสนานใดๆก็แล้วแต่แต่เมื่อคุณคิดจะขายคุณต้องทำการตลาดให้เป็นนะครับพยายามนะครับพยายามโปรโมตตัวเองให้มากที่สุดนะครับทำให้คนอื่นรู้ว่าเรามีปลาขายนะครับเพื่อเปิดช่องทางการจำหน่ายของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็มานำเสนอแง่คิดต่างๆสาระประมาณนี้นะครับ แล้ว พบกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมว่าจะทำเกี่ยวกับการการฟอร์มฟอร์มปลานะครับเพราะว่าหลายๆท่านสอบถามมาเยอะนะครับว่า ฟอร์มปลาแบบไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกกล่าวกันเท่านี้เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ